นี้เรากำลังเข้ามาในตัวเมืองสกอรานะคะทุกคน ต้อกะสิพาทุกคนดูเนาะค่ะ ดูเมืองสกอรา เป็นเมืองที่ตรงเห็นข้างหน้าคือโบสถ์ข้างหน้านะคะ โบสถ์ข้างหน้าที่เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากค่ะ ที่เพิ่นเอากระดูกคลุมไว้นี่เนาะค่ะทุกคนค่ะ หลายพันปีนะ โบสถ์ตัวนี้สิเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะคะ Stora stad นะคะทุกคน
För länge sedan var detta en stor kyrkostad.
Länge sedan.
Ja, 1000 år bak i tiden.
Tusen.
1000 år bak i tiden, ja.
อ๋อ เป็นพันปีแล้วนะคะ เป็นเมืองที่เพิ่นสร้างขึ้นมาได้พันปีแล้วนะคะ เป็นเมืองนี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า
De säger att det här är Sveriges vagga ungefär, det här, Västergötland och grejer.
เมืองนี้เป็นเมืองเก่าแก่แล้วก็เพราะว่าเป็นเมืองที่คุงเพิ่นอยู่เนาะค่ะ นี่ โอ้ แล้วเพิ่นก็สิ โอ้ นั่นค่ะ ตรงนั้นสิเป็นร้านต้อสิมากินข้าวร้านไทยที่แบบอร่อยที่สุดในเมืองสกอรานะคะทุกคน เมืองที่ แต่ว่าบ่แม่นเส้นทางนี่เนาะค่ะ เส้นทางนี่ก็คือในกลางตัวเมืองเลยเนาะจ้า พาทุกคนเที่ยว ในตัวเมืองสกอราอีกเมืองหนึ่ง เมืองนี้สร้างขึ้นมาเป็นพันปีแล้วนะคะทุกคน สวยงามมาก อู้ ตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย อุ้ย รถเพิ่นเฮ็ดเนินนะจ๊ะ อาจจะขลุกขลักสักหน่อย ช่วงนี้จะเป็นช่วงทริปที่เราพาทุกคนเที่ยว เที่ยวดูบ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะ เที่ยวดูบ้านเมืองเพิ่น โอเค Jag går inte in och vi kör till โอ้ ดีค่ะทุกคน พาขับรถเข้าวนเข้ามาดูเนาะค่ะ โบสถ์นี่ค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไป ต้อกะสิบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็พาขับรถดูเฉยๆเนาะค่ะ ขับรถดู บริเวณโบสถ์ตรงนี้นะคะ นี่สวยงามมาก เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็คือสิปิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นเวลา 4-5 โมงเย็นแล้ว นี่ค่ะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตรงนี้ พาชมเมืองเพิ่นเนาะค่ะ เมืองสกอรานะคะทุกคน นี่ค่ะ โบสถ์ตัวนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ โบสถ์นี่จะสวยงามสุดๆ แต่ตอนนี้เข้าไปดูบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าปิดแล้วนะคะ ปิดแล้ว สามีจอดรถรอนะคะทุกคน เพิ่นสิ โบสถ์ตรงนี้นะคะ ก็จะ ต้อก็สิมาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นไปได้ต้อจะมาอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมาพูดให้ทุกคนฟัง พาไปดูข้างใน แต่ข้างในสวยงามมากนะคะทุกคน ต้อเคยเข้าไปดูกับสามีแล้ว สวยงามสุดๆ ค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเอากระดูกคุงไว้นี่เนาะค่ะ กระดูกคุงที่สร้างโบสถ์ตรงนี้ไว้ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ โอ้โห สวยงามสุดๆ อยากให้ทุกคนเห็นค่ะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่เป็นพันๆ ปีเลยนะคะพี่น้องจ๋า สวยงามสุดๆ ค่ะ โอเคนะคะ พาทุกคนมาเบิ่งส่ำนี้แล้วต้อก็สิพาทุกคนกลับ ขับรถดูเมืองสกอราอีกเมืองเมืองหนึ่งของสวีเดนนะคะ เป็นอีกเมืองหนึ่งของสวีเดนนะคะทุกคน ที่สวยงามมากค่ะ เราจะขับรถไปแล้วก็จะกลับบ้าน แล้วก็พาทุกคนดูไปเรื่อยๆ นะคะ ว่าความสวยงามจะดีมากน้อยแค่ไหน พิจารณาดูเอานะคะทุกคนว่ามีความสวยงามแล้วก็ gamla หรือว่าเก่าแก่มากนะคะทุกคน สวยจริงๆ ค่ะ หน้าร้อนยิ่งสวยนะคะทุกคน ช่วงหน้าร้อนจะสวยมากตรงนี้นะคะ ไปค่ะ เราจะชมไปเรื่อยๆ ชมเมืองเขาไปนำเรื่อยๆ นำต้อนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อาจจะเป็นต้ออาจจะบรรยายไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็ให้เอาภาพบรรยายเอาเองก็แล้วกันเนาะค่ะ ว่าสวยงามขนาดไหนเนาะจ๊ะ เอาภาพบรรยายก็แล้วกัน
Ja, vi är på väg hem. Är Marcus hemma nu eller?
Nej, han är med Johannes.
Ja, han pratade om att han skulle vara inte till några idag eller?
Jajamän. Jag får se.
Jag trodde du skulle vara hos henne på heltid, ja, nästan när du var tag på damen.
ความสวยงามที่แตกต่างกับบ้านเฮามากนะคะพี่น้องเนาะ ใบไม้ก็ทันได้ป่งอยู่ ใบไม้ยังไม่ป่งเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปกันต่อเรื่อยๆ นะจ้า พาแวะมาดูโบสถ์ที่สวยงาม แล้วก็ชมในเมืองของอีกเมืองหนึ่งของสวีเดนนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะพาทุกคนขับรถกลับบ้าน แล้วก็ชม naturen ไปเรื่อยๆ นะคะ อ้าว เด็กออกมาวิ่งเล่น แสงแดดดีมาก แดดดีมากกว่าแถวเมืองต้ออีกนะคะ แถวนี้นะคะ หิมะ แถวบ้านต้อหิมะก็ยังเต็มอยู่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ แต่หิมะเต็มเลย เริ่มมืดแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็เกือบจะทุ่มแล้วนะคะ 18 นาฬิกา 40 นาทีแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะ แต่ยังไม่ถึงบ้านนะคะ อีกนาน อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ ถึงจะถึงบ้านนะคะทุกคน ไปค่ะ ก็กลับบ้านกันนะจ๊ะ มานี่ดูสิ ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า แล้วก็หิมะก็ยังเต็มพื้นที่อยู่นะคะ แถบนี้ค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ท่องเที่ยวกันทั้งวันแล้ววันนี้นั่งรถจนเหนื่อยจนล้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเก็บ ramslök หรือว่ากระเทียมป่าเสร็จเรียบร้อย เราก็นั่งรถกลับบ้านกันจ้า ก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะค่ะ ชั่วโมงกว่าๆ ถึงจะถึงบ้านนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปด้วยกันกับต้อเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงบ้านนะคะ มาถึงแบงฟอร์ดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 19 นาฬิกาเป๊ะเลย แบงฟอร์ด ทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่ง ยังจะต้องไปอีกนานกว่าจะถึงบ้านเรานะคะ กว่าจะถึงโอระแยงก็ประมาณ 50 นาทีถึงโอระแยงบ้านเรานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ดูไฟเมืองแบงฟอร์ดไปก่อน เมืองที่ใกล้เมืองโอระแยงนะจ๊ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงโอระแยงบ้านเราแล้วค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มพอดี เลยหน่อยๆ จ้ะ โอระแยง ถึงโอระแยงแล้วจ้า ถึงบ้านสักทีเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ไปตั้งแต่เช้าจังมืด สามีจะไปซื้อกับข้าวที่ร้านค้าแป๊บหนึ่งช็อป เพราะหิวมากค่ะ ตอนนี้หิวจริงๆ